สวัสดีจ้าพี่น้อง FC สุผู้สุคนมาเด้อพี่น้อง FC เก็บดอกแคฝรั่งนำกันป๊าดดอกแคดกดกเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ยคุณเก็บต้นเดียวพอเลยจ้า นี่ดอกแคฝรั่งให้เบิ่งไกลๆก่อนเก็บเนาะจ้า มี FC เพิ่นอยากเก็บเพิ่นว่าให้ถ่ายเบิ่ง ไกลๆให้เบิ่งแน่นะจ้าเนาะนี่ดอกแคฝรั่งนี่เนาะ แต่เขา รูปทรงเขาก็คล้ายๆดอกสโหนหรือดอกแคบ้านเฮาน่ะจ้ะแต่ว่าดอกแคอันป่าโอ้ดอกแคบ้านเนาะ สิดอกใหญ่กว่าดอกใบเขาเห็นบ่จ้านะจะเป็นจังซี่ป๊าดดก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 พี่น้อง พุ่นข้างบนยังบ่ทันได้บานจ้ะ มีแต่อยู่ข้างล่างนี่ นี่เก็บเก็บเก็บจ้ะพี่น้อง เก็บไปตุนไว้ถ้ากินเนาะจ้ะเพราะว่าปีหนึ่งมีเที่ยเดียวนะจ้ะเขาออกดอก ป๊าดพี่น้อง โอ้ยหอมพี่น้องเอ้ยหอมฟุ้ง ผักอันนี้ทั้งหอมทั้งแซ่บด้วยจ้ะ ผักป่ากินได้จ้ะพี่น้องทั้งหอมทั้งแซ่บเดี๋ยวนี้ฤดูดอกแคป่าอู้ไปต้นใดก็ดกดก บางต้นก็สูงคักเก็บบ่ถึงเนาะจ้ะ ต้นนี้ก็ ปีอยู่บ่สูงไหมพี่น้องจ้ะ โอ้หนาม อุ้ย นี่ที่ล่ะหนามปักแล้วพี่น้อง ดอกแคฝรั่งนี่เอาไปทำไข่เจียวไปแกงส้ม แซ่บด้วยจ้ะ นี่จ้ะ นี่ไอ้วิธีตุนของป้ายุก็คือป้ายุสิเก็บไปแล้วก็สิแบบแพ็คสดเลยเด้อจ้ะ โอ้ย หนาม ก็สิแบบที่ว่ารูดเอาแต่ดอกนะจ๊ะ เฮาอย่าไปกินก้านใบเขาเด้อจ้ะ กิ่งก้านใบนะจ๊ะเนาะ นี่ให้เอาแต่ดอกเด้อจ้ะ เพราะว่ากิ่งก้านใบเขาจะมีสารพิษ ให้กินแต่ดอกเขาจ้ะ โอ้ย หนามพี่น้อง หนาม หนาม แกงส้มก็แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บไปอันทำแกงส้มอันกุ้งกินจ้ะ แกงส้มปลากระป๋องกุ้งกิน ไข่เจียวนี่เฮ็ดไปแล้ว เก็บไปคลิปที่แล้ว อันไปเฮ็ดไข่เจียวกิน แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง เพราะว่า
Die wieder da.
หม่องตั้งกล้องก็ตั้งยากค่ะ ต้องให้อันพระเอกจับกิ่งไว้ให้ค่ะพี่น้อง ให้ดึงกิ่งลงมาให้ สิพอแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งอยู่บ้านเด้อพี่น้อง โอ้ย หอม ป้ายุหอมดอกอันนี้แฮง หอมดอกผักกะยอมแม่พี่น้อง นี่ถ้าเฮาเอาไปทำไข่เจียวเนาะจ้ะ นี่ก็เอาดอกประมาณนี้เนาะจ้ะ ดอกยะบานแหม มันสิแซ่บเนาะจ้ะ ถ้าเอาไปทอดกรอบจั่งซี้เนาะ เอาดอกบานเด้อจ้ะ ถ้าเอาไปแกงส้มนี่ก็ นี่แหละ ก็เอาดอกพอประมาณนี้แล้วจ้ะเนาะ อย่าบานแฮงนะ นี่ดอกพอประมาณนี้แหละจ้ะ แกงส้มแซ่บ แล้วแต่ผู้มักน่ะเนาะจ้ะเนาะ ป้ายุก็เว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ นี่ พอแล้วจ้ะ
Hast du das gestorben? Gut.
เนี่ย เก็บบ่หมดดอกจ้ะพี่น้อง พุ้น พุ้นทางพุ้นก็หลาย โอ้ย อ้อมต้นเลย เบิ่ง พุ้นล่ะ หลาย โอ้ย เอาเป็นซอนี่ ดอก พุ้นเห็นบ่จ้ะพี่น้อง เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ โอ้ ต้นนี้ดก ดก ดกคัก เบิ่งแน่ เก็บดอกแคฝรั่งมามื้อนี้เนาะจ้ะป้ายุสิเอามาแพ็คเข้าช่องฟรีซเนาะจ้ะตุนไว้กินช่วงฤดูเขาบ่มีเนาะจ้ะเพราะว่า ผักป่านี่ก็จะมีปีละครั้งเนาะจ้ะอันใดที่ตุนเข้าช่องฟรีซได้เราก็สิเก็บมาตุนเนาะจ้ะ นี่เดี๋ยวจ้ะได้พูนถาดเลยพี่น้องเอ้ยจ้ะ แล้วก็สิทำเมนูแกงส้มดอกแคฝรั่งปลากระป๋องกุ้งสดวัตถุดิบก็สิมีนี่ดอกแคฝรั่งเนาะจ้ะป้ายุใส่1ถ้วยเนาะจ้ะ ปลากระป๋อง1กระป๋องเด้อจ้ะ อันนี้ จะน้ำมะขาม อันนี้พริกแกงเนาะจ้ะ พริกแกงนี่ป้ายุซื้อสำเร็จมาเนาะจ้ะเราจะตำเองก็ได้เด้อจ้ะ อันนี้จะเป็นกุ้งสดนะจ้ะ จ้ะเดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกก็สิตำ พริกแกงแล้วก็ปลากระป๋องก่อนเนาะจ้ะ ปลากระป๋องที่ อยู่ในถ้วยเมื่อกี้เนาะจ้ะมาสัก2ชิ้น ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะจ๊ะเราสิปรุงก่อนนะจ๊ะจั่งสิ มาใส่ดอกแคฝรั่งทีหลัง น้ำมะขามเปียกจ้ะ น้ำตาลจ้ะใส่ประมาณ1ช้อนชาครึ่งนะจ๊ะจ้ะ ใส่1ช้อน ผงปรุงรสจ้ะ แล้วก็เราก็ ใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะ ต้มจนดอกแคสุกเนาะจ้ะจนกุ้งสดก็เป็นว่ากินได้จ้า พอดีเลยจ้ะ ดอกแคสุกแล้วเราก็ปิดเตาแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ กุ้งก็สุกพอดีเลยจ้ะ ได้น่ากินบ่จ้ะพี่น้องแกงดอกแคฝรั่งใส่ปลากระป๋องกุ้งสดจ้า ตักใส่ถ้วยเลยจ้ะ มาเด้อพี่น้อง FC มากินแกงส้มดอกแคฝรั่งปลากระป๋องกุ้งสดนำกันจ้าแล้วก็มีส้มตำเนาะจ้าอันนี้ ผักลวกเนาะจ้าผักป่าลวกผักที่ป้าอยู่ไปเก็บมาเนาะจ้า แซ่บอีหลีแกงใส่ปลากระป๋องแบบง่ายๆเนาะจ้าใส่กุ้งสด แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง ยาหวานกับหวานสมซื่อจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮากินสดเนาะจ้ะเขาจะกรอบหวานๆนิดๆเอามาลวกนี่ก็จะแบบ ลวกบ่นานก็สิกรอบหวานเนาะจ้ะหรือเฮาจะลวกแบบนิ่มก็ได้เด้อแต่ว่าเขาจะออกรสหวานๆเนาะจ้ะ อันนี้ ผักกาดป่าที่ป้าอยู่ไปเก็บมาเนาะจ้ะคล้ายๆผักกาดสนิมนะจ้ะเนาะ นี่ ก็แซ่บจ้านี่ กรอบอร่อย <laughs> ผักชีล้อมลวก ผักชีลอกกับแซ่บจ้ะเขาจะแบบ ไม่กิน คล้ายๆผักขึ้นฉ่ายนะจ๊ะเนาะ จะออกหวานนิดๆนะจ๊ะ แกงดอกแคฝรั่งนี่ก็แซ่บจ้ะพี่น้อง Probier. ดอกแคฝรั่งนี่ก็คล้ายรสชาติก็คล้ายๆดอกแคบ้านเฮาล่ะจ้าเนาะ เขาเจ้าคือถึงเอิ้นดอกแคฝรั่งเนาะจ้าเนาะฝรั่งก็คือเขาขึ้นอยู่เมืองฝรั่งนั่นล่ะจ้าเนาะ รสชาติคล้ายๆกันเลยจ้า แซ่บแฮง นี่จ้ะจ้ะวิธีแพ็คก็คือแบบที่ว่าเราจะแพ็คใส่ถุงแบบ ที่ว่าเราจะกินแต่ละครั้งเนาะจ้ะว่าเราสิกินมาประมาณหลายปานใดนะจ้ะเนาะแต่ว่าผักอันนี้เราเวลาเราไปทำอาหารหรือเราไปลวกนี่เขาก็ยุบลงนะจ้ะ อันนี้คือแพ็คใส่ถุงสูญญากาศเนาะเราจะแพ็ค แบบถุงธรรมดาก็ได้เด้อจ้ะ สี่ถุงจ้ะ นี่ถ้าเราแพ็คแบบถุงสุญญากาศเนาะจ้ะ เห็นไหมคะเขาจะรีบแบนเนาะจ้ะแล้วเขาเอาเข้าช่องฟิตเนาะ แบบที่ว่าช่องฟิตเขาก็จะมีพื้นที่เยอะนะจ้ะเนาะ หรือจะแพ็คแบบถุงธรรมดาก็ได้เด้อจ้ะนี่ได้สี่ถุงเนาะจ้ะเนาะ นี่คือวิธีตุนผักดอกแคฝรั่งไว้กินนานๆของป้ายุเด้อจ้ะเด้อ นี่ เขาจะลวกก็ได้จ้ะ แบบง่ายๆเนาะ เก็บมาตุนไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะเนาะ เขากะกะปริมาณกินแบบที่ว่าเขากินแต่ละครั้งน่ะเนาะจ้ะเนาะ เขาจะเอามาทำแกงส้มจะเอามาทำไข่เจียวหรือจะเอามา ทอดมาผัดได้เด้อจ้ะ ผัดน้ำมันหอยก็ได้เด้อจ้ะหรือเขาจะผัดแบบ ใส่หมูใส่ไก่จั่งซี้นะจ้ะได้เด้อจ้ะเด้อ นี่รสชาติเขาจะหวานนุ่มอร่อยจ้ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ เจอกัน